Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ สัปดาห์นี้ขออยู่กับหนังสือเล่มนี้เลยเนาะคือหนังสือชื่อคำตอบของความสุข ถึงแม้ว่าผมเคยรีวิวหนังสือเล่มนี้แบบเป็นภาพรวมไปแล้วนะครับ ของเล่มนี้ แต่ว่ามันมีบทบางบทที่ผมคิดว่ามีประเด็นบางเรื่องเนี่ย มัน มันอยากชวนคุยอะ่ะ มีหลายเรื่องเอามาขยายความแล้วมาพูดคุยกันได้เยอะเนี่ย ก็ขอจะหยิบบางบางเรื่องมามามาคุยกันอีกอีกจะเรียกว่าอีกรอบนึงก็ไม่เชิงนะ เพราะว่ารอบแรกมันแบบ แบบภาพใหญ่มากอะ ทั้งเล่มเลยอะแต่ว่านี้จะจะจะเจาะลงไปนะครับ ลืมบอกผู้แต่ง คำตอบของความสุขแต่งคุณโดยคุณนิ้วกลมนะเป็นเล่ม ก่อนเล่มล่าสุดปัจจุบันนะเล่มล่าสุดปัจจุบันเนี่ยผมยังอ่านไม่จบนะอ่านจบเดี๋ยวคงได้มารีวิวนะครับ วันนี้จะเรื่องที่อยากจะชวนมาคุยก็คือจะเรียกว่า คุณนิ้วกลมใช้ชื่อว่าคำตอบของมุมมองนะครับ อ่ะเริ่มต้นเลยนะครับมาจากหนังสือคุณนิ้วกลมนี่แหละแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันทีละ point บันทึกความสุขด้วยปากกาบันทึกความทุกข์ด้วยดินสอ ท่านพอจะเข้าใจไหมครับว่าทำไมเราถึงเป็นแบบนั้น คือความสุขบันทึกด้วยปากกาปากกามันทำไมครับลบยาก เพราะนั้นอะไรที่สุขจำให้มันเยอะๆเลยจำให้มันแม่นๆเลยฝังเข้าไปเลยนะครับ แต่ความทุกข์อ่ะเขียนไว้ด้วยดินสอเขียนแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆเลือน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 หายไปพูดพูดอีกแบบนึงคือความทุกข์อะลืมๆมันไปให้เร็วๆนะอย่าไปอย่าไปติดยึดกับมันมากบางที คนเราทำกลับกันฮะ คือความสุขรู้สึกแป๊บเดียวหายแต่ความทุกข์นี่โหย ทะเลาะกับเพื่อนเนี่ยสิบปียังแค้นอยู่เลยอะไรเงี้ยอย่าอย่าทำแบบนั้นสลับกันนะความทุกข์เนี่ยแป๊บเดียวให้หายความสุขเนี่ยอยู่กับเรานานๆข้อสองนะฮะ ยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่และเป็นไปของทั้ง ตนเองและผู้อื่น จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พูดง่ายทำยากนะแต่ผมผมจะพูดเสมอว่ามันเป็นเคล็ดลับของความสุขอันนึงเลยเป็นมุมมองชีวิตที่ที่คุณนิ้วกลมบอกคำตอบของมุมมองเนี่ย คือถ้าเกิดเราเราพยายามจะไป ฝืนโดยเฉพาะสิ่งที่มันควบคุมไม่ได้เนี่ย ไม่ได้นะเธอทำอย่างนี้ไม่ได้นะไม่ได้เลยนะ มันจะยากไงพูดแบบนี้ไม่ได้แปลว่าอ่างั้นอาจารย์ สนับสนุนให้เราปล่อยปละละเลยเห็นอะไรผิดก็ไม่ควรจะพูดไม่ใช่นะครับ เราทำเต็มที่เลยครับทำในสิ่งที่เราควรจะทำครับแต่มาถึงจุดหนึ่งอ่ะถ้ามันเป็นสิ่งที่ control ไม่ได้อ่ะเราต้องปล่อยครับ เราต้องยอมรับครับ เราเราเอาเอาง่ายๆเลยนะอย่างแรกนะยอมรับก่อนว่าตัวเองไม่ perfect แล้วคนอื่นไม่ perfect แค่ยอมรับนี้ให้ได้นะเราจะรู้สึกละ บางคนผมเคยเห็นนะเป็นคนที่ดีดีเป็นคนที่เก่ง แต่แบบทำอะไรผิดอย่างนึงเนี่ยโหย แย่เลยอะคือแบบฉันไม่ไหวเลยฉันไม่ได้เรื่องเลยเฮ้ยมันต้องมีผิดบ้างเราเป็นมนุษย์น่ะคือคุณจะแบบคลีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะแล้วคุณก็จะทุกข์นะ เพราะฉะนั้นยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่และเป็นไปของตัวเองนะแล้วไม่ใช่ของตัวเองนะบางคนตัวเองยอมรับหมดแต่พวกคนอื่นทำทำไม่ได้ยังไม่ยอมรับไม่ได้นะ บางอย่างคุณก็ต้องปล่อยคุณคุณทำเต็มที่แล้วแต่เขาไม่เชื่อคุณเขายังทำอีกแบบนึงคุณก็ต้องปล่อยวางมั่งนะครับ ข้อสามนะ ทำให้ชีวิตคนรอบข้างมีชีวิตชีวาแล้วเราจะมีพลัง ข้อนี้เป็นเป็นข้อคิดที่ดีมากนะครับคุณอยากให้ตัวคุณมีพลังบางทีไปคิดแล้วเรา self-center คือมองเฉพาะตัวเองว่าจะทำยังไงให้ตัวฉันมีพลังจะทำไงให้ตัวฉันมีพลัง วิธีการอยากให้เรามีพลังนะทำให้คนรอบข้างมีพลังครับ สังเกตอย่างนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาคุยกันว่าเราจะทำให้คนรอบข้างมีพลังทำไงนะสังเกตอย่างนี้ก่อน คุณเคยเข้าไปในที่ที่หนึ่งแล้วคนหัวเราะกันเยอะๆไหม พอคนหัวเราะเยอะเนี่ย เราจะหัวเราะตาม สังเกตปะ คือบางทีเรายังไม่รู้แม้กระทั่งว่าหัวเราะอะไรอะ แต่มันรู้สึกแบบคนมันสดใสอะแล้วตัวเราจะสดใสในขณะเดียวกันถ้าคุณไปไปไปในห้องที่คนทะเลาะกันเยอะๆอะเราจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกคือ feeling มันจะไม่ใช่ feeling เบาๆสบายๆแต่มันเป็น feeling แบบ หรือเผลอๆแล้วหัวร้อนไปด้วยเลยเอ้ยทำไมยังไงบางทีนะคุณเห็นคนเอาคลิปใน Facebook เนี่ยในในไหนตอนไหนอะเห็นคนต่อยกันคุณยังของขึ้นเลยคุณเคยรู้สึกว่าทำไมทำงี้ว่าอะไรเงี้ยนี่นี่แหละมันมันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอยากมีชีวิตชีวา คุณอยากมีพลังคุณให้คนรอบข้างมีพลังคำถามต่อคือทำยังไงให้คนรอบข้างมีมีพลัง คุณก็ต้องพูดแต่สิ่งดีๆคุณก็ต้องพูดอะไรที่มันมันทำให้แบบ encourage คนรอบข้างอ่ะ คุณนึกภาพนะลูกน้องคุณเนี่ยกำลังเซ็งเรื่องงานอ่ะ แล้วคุณไปถึงบอกเฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยสู้ใหม่เว้ยอะไรเงี้ยลูกน้องลุกขึ้นมาเฮ้ยเอาผมผมสู้แล้วทีมทั้งทีมสู้คุณจะรู้สึกว่าคุณคุณก็อยากสู้ไปกับเขานึกภาพออกไหมคือแบบเหมือนเหมือนนักกีฬาเวลาเขาจับมือรวมรวมใจกันอะเวลาจะแข่งฟุตบอลหรือแข่งอะไรสักอย่างเนี่ย สู้ไหมสู้สู้อะไรเงี้ยนั่นแหละคือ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 การ encourage ให้ให้ทุกคนมีพลังนะครับเพราะฉะนั้น เราให้คนรอบข้างมีชีวิตชีวาและชีวิตเราจะดีขึ้นนะครับ ข้อสี่ครับ ไม่มีใครล้มเหลวตลอดกาลมันกำลังเปลี่ยนไปในทิศที่ดี ต้องพูดแบบนี้ชีวิตมนุษย์นะมันมีทั้งขึ้นทั้งลงทั้งขึ้นทั้งลงเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันลงเนี่ยคือเวลาขึ้นเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอกเวลาขึ้นคนก็จะไม่มาแบบทำยังไงดีอาจารย์ตอนนี้มันมีความสุขมากเกินไปผมไม่เคยเจอ เคยเจอแต่ตอนที่แย่มันลงมันทุกอย่างมันแบบเหมือนมารุมมาตุ้มเหมือนแบบทุกอย่างดูมันเหมือนเป็นจุดจุดจุดที่แย่ คราวนี้ไอ้ไอ้ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันเกิดขึ้นชั่วคราวครับอย่างที่คุณนิ้วกลมเขียนคือไม่มีใครล้มเหลวตลอดกาลครับ แย่เดี๋ยวมันก็จะต้องดีมุมมองมันนิดเดียวฮะที่เขาบอกคำตอบของมุมมองเนี่ย มุมมองคือถ้ามันแย่แล้วแปลว่า next มันจะต้องดีไง มันกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศที่ดีมันไม่ใช่ความคิดเพ้อฝันนะหวังลมๆแรงๆนะไม่ใช่อ่ะคือมันแย่แล้วมันต้องดีไงคือคือ อย่างที่บอกมันชีวิตคนมันไม่ใช่แบบว่ามันจะแย่จนกระทั่งแบบอีกลงไปเรื่อยๆ ต่ำไปเรื่อยๆเอ่อจนอายุ แปดสิบ ก็ยังต่ำต่อไปยังไม่หยุดอะไรเงี้ยไม่มีหรอกชีวิตแบบนั้นน่ะมันจะมีขึ้นขึ้นลงลง แต่แน่นอนขึ้นคุณก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องมีเงิน ห้าหมื่น ล้านอะไรเงี้ยคุณไม่ต้องมาหวังว่าจะแบบไปแบบขนาดนั้นนะแต่ว่ามันจะขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยแหละเพราะฉะนั้น ถ้าลงอยู่ก็แปลว่าอีกไม่นานเดี๋ยวมันจะขึ้นนะครับ ข้อ ข้อห้า นะครับมีมีทั้งหมดสิบข้อนะบอกไว้ก่อน ข้อห้าคือเปลี่ยน why เป็น what for ภาษาอังกฤษแปลเป็นไทยก่อนนะเปลี่ยนคำว่าทำไมให้เป็นคำว่า สิ่งนี้มันเกิดเพื่ออะไร อ่ะดูงี้ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องที่เราเราเซ็งอ่ะ สมมุติเรา โดน lay off ไล่ออก ถ้าไล่ออกเนี่ยคนส่วนใหญ่ทำไมต้องเป็นฉันวะ ทำไมไม่เป็นคนอื่น ฉันน่ะทำงานดีตั้งเยอะหัวหน้าลำเอียง มาเล่นฉันอยู่คนเดียวทำไมต้องฉันทำไมต้องฉันคำถามแบบนี้เป็นคำถามที่ไม่ไม่รู้จะหาคำตอบไงมาตอบนะ บางทีก็แอบแอบคิดก็แปลว่าคุณห่วยไงอะไรเงี้ยแต่คิดแบบนี้โดนต่อยหน้าแน่นะพูดจริงๆโดนต่อยแน่ทำไมต้องฉันอ๋อเธอห่วยไงโดนต่อย แต่กลับมานะคือพูดว่าทำไมมันไม่มีอะไรดีขึ้นไง แต่ คำว่า what for คือสมมุติโดนไล่ออก เหตุการณ์เนี้ย มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นมันสอนให้เรารู้เรื่องอะไรอ่ะมันมันเกิดขึ้นเพราะเหตุผลใดอ่ะในในแง่ที่ว่าเออ มันทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องนี้เว้ยมันทำให้เราได้ ได้ได้ฝึกเรื่องนี้ใหม่มันทำให้เราได้คิดเรื่องนี้ทำให้เรารู้จักคนคนนี้ดีขึ้น เหตุการณ์ทุกอย่างอ่ะมันเหมือนคำว่า everything happens for a reason นะเคยได้ยินไหมครับทุกอย่างเกิดขึ้นมันมีเหตุผลเสมอ การการถามว่า what for เนี่ยมันทำให้เราได้คิดต่อไปอีกครับว่าเออจริงๆเรื่องพวกนี้มันทำให้เกิด เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเรา โดยเฉพาะบทเรียนต่างๆที่เกิดขึ้นถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่เราไม่อยากให้เกิดนะแล้วหลายๆครั้งเนี่ยไอ้บทเรียนพวกนี้มันไปต่อยอดนะ มันอาจจะนำพาชีวิตเราไปในจุดที่ดีกว่าเดิมก็ได้ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ lay off เนี่ยฉันคงไม่ได้คิดว่าการทำงานประจำที่เราเคยคิดว่าแสนจะมั่นคงเนี่ยนะมันไม่ได้มั่นคงอย่างที่เราคิด มันอาจจะทำให้เราไปสู่จุดที่ว่าดังนั้นความมั่นคงเนี่ยเราต้องสร้างขึ้นมาเอง เราลองมาเป็นผู้ประกอบการสิ แล้วเผลอๆในในอนาคตอันยาวยาวยาวต่อไปเนี่ยในอนาคตต่อไปเนี่ย เราอาจจะเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จแล้วตอนนั้นเนี่ยคุณจะกลับมาดีใจหรือขอบคุณที่วันนั้นคุณโดนไล่ออก อย่างเงี้ยคือคือ mindset หรือมุมมองที่เราควรจะมองนะครับ ข้อที่ หก นะครับ วางเรื่องราวมาอยู่กับเรื่องจริง เรื่องราวคือเรื่องที่แบบคนคนนั้นพูดว่าคนนี้พูดว่า คนนั้นบอกว่านี่คือเรื่องราว ดีนะครับ ผมบอกไม่ได้ไม่ได้ห้ามบอกว่าห้ามไปคุยกับเพื่อน ห้ามคุย ห้ามฟังเรื่องราวนะครับ แต่บางทีเนี่ยกลับมาในชีวิตจริงเราบ้างครับ ชีวิตจริงเราเป็นยังไงครับ ของจริงมันคืออะไรนะครับ อยู่กับอยู่กับปัจจุบันบ้างอย่างนี้แล้วกัน อยู่กับเรื่องราวจิตใจเราก็ล่องลอยไปเรื่อยนะ ไม่ได้ผิดนะครับ ต้องบอกไม่ได้ผิด ผมก็ชอบบางครั้ง ผมเดี๋ยวนี้อ่านหนังสือเนี่ยพยายามจะดึงนิยายมาอ่านบ้างนะ เพราะว่าอ่านหนังสือแนวนี้เยอะ ก็อยากจะเปลี่ยนแนว เวลาอ่านนิยายผมชอบอย่างหนึ่งคือมันเหมือนหลุดไปอีกโลกนึง แต่ก็อย่าหลุดไปเยอะมากนะ หมายถึงว่าถ้าแบบคุณติดมากคุณจะไม่ได้อยู่กับชีวิตจริงเลยก็เกินไปนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ สิ่งที่ได้มาแล้วไม่คุ้มไม่ควรแลก จริงๆเป็นข้อที่แบบเหมือนตรงไปตรงมานะครับ ได้มาแล้วไม่คุ้มจะไปแลกทำไมใช่ไหม แต่คุณเชื่อไหมครับว่าหลายๆครั้งในชีวิตเราเราทำแบบนั้นโดยไม่รู้ตัว เอาไม่รู้ตัวก่อนนะที่รู้ตัวนี้ชัดเจน เช่นเรื่องสุขภาพ หลายคนนะยอมทำงานดึกดื่น เพื่ออะไรรู้ป่ะ เพื่อจะได้ตำแหน่งสูงขึ้น เพื่อที่จะได้เงินมากขึ้น อ่ะ ผมขอโน้ตตรงนี้เลย ถ้ามันเป็นความจำเป็นในชีวิต เช่นจะไม่มีกินอยู่แล้ว เช่นลูกจะถูกให้ออกจากโรงเรียนเพราะว่าไม่มีเงินค่าเทอมให้ลูกอยู่แล้ว การทำแบบนั้นไม่แปลกหรอก มันจำเป็นต้องทำ ต้อง ถ้าเราไม่ทำตอนนี้ก็ ก็ ก็ ก็แย่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องสุดตัวใช่ แต่หลายๆคนไม่ได้อยู่ในสถานะนั้นครับ หลายคนนะเงินนะเหลือเฟือแล้ว ทุกอย่างดูดีหมด เราไม่ได้ดิ้นรนเพื่อการอยู่รอดของตัวเองและครอบครัว แต่ก็ยังไม่หยุด มีเงิน สามร้อย ล้านก็จะเอา สี่ร้อย ล้านอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างให้ให้เห็นภาพนะครับ แล้วคุณก็เอาสุขภาพคุณไปแลก คุณนอนดึกตลอด คุณกินอาหารจังฟู้ด เพราะคุณไม่มีเวลากิน คุณไม่ออกกำลังกายเลย เพราะคุณเอาทำแต่งานอย่างเดียว สิ่งที่คุณได้มาคือเงินฮะ แต่ถามว่าเงินที่ได้มาคุ้มกับสุขภาพที่คุณไปแลกมาหรือเปล่า คำตอบคือไม่คุ้ม แต่บางทีไม่ได้คิดไง คุณแค่ว่าฉันจะทำ ฉันจะเอา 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 อย่างเงี้ยคือตัวอย่างอันนึงคือสิ่งที่ได้มาแล้วไม่คุ้มไม่ควรแลก อีกมุมนึงที่ผมคิดได้จากเรื่องนี้นะ คือเรื่องของการทุจริต การทำอะไรที่มันไม่ถูกศีลธรรม บางทีมันมีช่อง มันอาจจะทำให้แบบคนก็แบบอยากได้ตังค์ไว้เอาแล้วกันอะไรเงี้ย ส่วนตัวแล้วกันนะ อย่า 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 อย่าหลุดไปช่องนั้น เพราะได้คุณอาจจะได้ตังค์จริงฮะ แล้วคนในครั้งแรกก็อาจจะจับคุณไม่ได้ครับ แต่ถ้าจับได้เมื่อไหร่ชีวิตคุณเปลี่ยนเลยนะครับ กลายเป็นอีกเรื่องนึงเลยนะครับ ตกต่ำแบบขั้นสุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปอย่าไปแลกเลยครับ เรื่องพวกนี้ผมส่วนตัวนะกันนะผมผมไม่สนับสนุนนะครับ ลองดูครับได้มาแล้วไม่คุ้มแบบนี้อย่าอย่าไปทำนะครับ อย่าไปทำ อีกมุมคือมุมธุรกิจ เคยเคยได้ยินคำนี้ไหมตัดหน้าสิบล้อเพื่อไปเก็บเหรียญบาทอย่าทำอันนี้คือได้มาไม่คุ้มในแง่ที่ว่าความเสี่ยงมันสูงมาก ถ้ากำไรคุณกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าพลาดแล้วเนี่ย คุณล้มละลายเลยอย่าทำนะครับ ก็ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับกับคำคำพูดคำเดียวเนี่ยอาจจะมีหลายมุมมองนะครับมันคือคำตอบของมุมมองอะตะชื่อตอนนี้นะครับ ก็ก็ลองคิดดูนะครับ อ่ะข้อที่แปดนะครับความสุขคือการบริหารความคาดหวัง ข้อนี้ชัดเจนฮะเอาเอามนุษย์ก่อนนะ ถ้าสิ่งที่เราได้จริงมากกว่าสิ่งเท่ากับสิ่งที่เราคาดหรือมากกว่าสิ่งที่เราคาดเราเราเกิดความสุข ถ้าสิ่งที่เราได้จริงน้อยกว่าสิ่งที่เราคาดเราเกิดความทุกข์ง่ายๆแบบนี้เลยสมการเนี่ย ความทุกข์ความสุขหรือความทุกข์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากระยะห่างของสิ่งที่เราทำได้จริงกับความคาดหวังเรา คราวนี้วิธีการคนส่วนใหญ่ก็จะพยายามทำสิ่งให้เราได้จริงเนี่ยให้มันมากกว่าความคาดหวังใช่ป่ะ ทำยังไงดีให้มันมากกว่า คราวนี้บางทีเนี่ยการทำตรงนั้นนะมันมีปัจจัยภายนอกเยอะมากครับปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้เยอะมาก ดังนั้นเนี่ยใช่ฮะเราต้องพยายามเต็มที่แหละให้มันมิดสิ่งที่เราคาดหวังไว้ก็ใช่ แต่บางทีเนี่ยมันทำไม่ได้เนี่ยมันก็จะทำให้เราทุกข์บางบางคนทุกข์ตลอดชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่คาดหวังสูงมาก สูงมากคุณจะทุกข์ง่ายคุณจะทุกข์ตลอด คุณคุณคาดหวังเก้าสิบห้าคุณได้เก้าสิบ คุณก็ทุกข์แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่ทำให้ความสุข ไม่ใช่การพยายามพยายามเพิ่มจากเก้าสิบเป็นร้อยซึ่งบางทีมันทำไม่ได้มันเหนื่อยเกินไปแล้วมันอาจจะทำลายสุขภาพเราด้วยอะไรเงี้ย มันอาจจะต้องพยายามลดจากเก้าสิบห้าเหลือเก้าสิบครับ นี่คือหลักการบริหารความคาดหวัง จริงความสุขเนี่ยมาจากพยายามทำให้ได้ตามความคาดหวังหรือไม่ ก็ปล่อยวางลดความคาดหวังลงมา ชีวิตจะได้ไม่เหนื่อยมาก พูดแบบนี้เช่นเช่นเดิมครับ ผมไม่ได้บอกให้ลดเหลือศูนย์ครับ เวลาบอกจะลดอาจารย์นี้ก็ไม่ต้องทำอะไรละชีวิตไม่ต้องคาดหวังก็ไม่ต้องทำงานสิเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยสิเราก็บอกเลยชีวิตเราเนี่ย เก็บผักสวนครัวกินอยู่ที่บ้านก็พออันนั้นก็เกินไปคือคือเขาถึงบอกว่าบริหารความคาดหวังไง คาดหวังต่ำไม่ดีนะ คาดหวังต่ำนี่แบบชีวิตน่าเบื่อเลยนะตื่นมาไม่คาดหวังอะไรเลยเงี้ยนอนเฉยๆน่าเบื่อเลยนะ มันต้องมีความคาดหวังด้วย แต่ก็อย่าให้สูงลิบแบบต้องได้ร้อยถึงจะมีความสุขนะครับหาจุดสมดุลเราให้เจอบริหารตรงนั้นให้เจอแล้วชีวิตจะดีต่อไปก็ทำงานเต็มที่ฮะแต่ ที่บอกอะแค่นี้ก็ดีมากแล้วเหมือนชื่อหนังสือเล่มนึงที่ผมเขียนในปีนี้ คือ ทำถึงก็ดีใจทำไม่ถึงก็ดีมากแล้วก็บริหารจิตใจบริหารมุมมองของเรานะครับ ข้อเก้าครับ แต่ละวัยเนี่ยมุมมองต่อสุขทุกข์เปลี่ยนแปลงไป จริง เราเรายึดติดกับสิ่งที่เป็นความสุขเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นตลอดเวลานะ วัยเด็กอะความสุขของเราอาจจะได้ไปเที่ยวกับเพื่อนเด็กวัยรุ่นหน่อยแล้วกันนะเด็กๆเลยเนี่ยความสุขของเรากับการอยู่กับพ่อแม่ขี่คอพ่อขี่คอแม่พ่อมาเล่นเกมด้วยในความสุขเด็กๆเด็กๆเลยพอโตเป็นวัยรุ่นอาจจะไม่ใช่ขี่คอพ่อแม่ละ วัยรุ่นอาจจะแบบไปได้ไปเที่ยวกับเพื่อนไปเฮฮาสังสรรค์อ่ะ พอทำงานความสุขอาจจะเรื่องของอยากมีครอบครัวอยากมีแฟนอยากมีอะไรเงี้ย ทำสักระยะหนึ่งความสุขอาจจะอยู่สำหรับคนมีลูกอยากมีลูกอยากเลี้ยงลูกความสุขที่ได้อยู่กับลูก ต่อไปลูกโตความสุขอาจจะแบบว่าได้ท่องเที่ยวเกษียณแล้วได้ได้ทำอะไรที่ที่ตัวเองชอบความสุขของแต่ละคนและแต่ละรุ่นแต่ละช่วงเวลาเปลี่ยนแปลงไปตลอดเปลี่ยนแปลงไปตลอด และข้อสุดท้ายนะครับข้อสิบ ไม่ได้ทุกอย่างแต่ก็ไม่เสียทุกอย่างนั่นเองชีวิต คือคือชีวิตเรามันไม่มีหรอกครับที่แบบได้ทุกอย่างที่เราคิดฝันไว้ถ้ามันมีชีวิตแบบนั้นเชื่อไหมมันเป็นชีวิตที่น่าเบื่อนะ ถ้าคุณชี้อะไรคุณได้หมดอะ จริงนะบางคนผมไม่เบื่อหรอกเราไม่เบื่อหรอกขอให้ได้ก่อนคือตอนนี้เรายังไม่เคยมีฟีลลิ่งนั้นไง แต่ถ้าเกิดมันมีจริงๆคุณลองคิดเด็กคุณได้หมดทุกอย่างเลยอะคุณจะจะมีอะไรลุกขึ้นมาแล้วจะทำอะไรดีอะมันไม่ต้องพยายามหมดเลยอะ เล่นกีฬาทำไมถึงสนุกเพราะมันชนะบ้างแพ้บ้าง ถ้าคุณไปเล่นกับเด็กอนุบาลนะคุณชนะตลอดคุณสนุกอ่ะ ชนะเขาเกมศูนย์เลยเสิร์ฟมาคุณตบจบชนะเลยเงี้ยคือคุณจะเอาอ่ะเล่นบอลเนี่ยคุณเลี้ยงผ่านเขาไปยิงเลี้ยงผ่านไปยิงยังสนุกอ่ะเราเล่นบอลสนุกเพราะอะไรเพราะว่าอีกอีกฝ่ายตรงข้ามมัน สูสีเราไว้มันมีชนะบ้างแพ้บ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ทุกอย่างแต่เราก็ไม่เสียทุกอย่างนะ ไม่ใช่เรากลายเป็นเด็กอนุบาลไปเล่นกับผู้ใหญ่เราก็ไม่หนุกเหมือนกัน ใช่ป่ะแพ้ทุกลูก เล่นบอลไปเจอทีมบราซิลแพ้แพ้แบบไม่โดนบอลเลยเราก็ไม่หนุกหรอกเพราะฉะนั้นในชีวิตมันจะมีแบบทั้งได้มั่งเสียมั่งนะครับก็เป็นอีกหนึ่งข้อคิดนะครับ ก็มาจากหนังสือเล่มนี้ฮะความคำตอบของความสุขแต่ว่าเป็นมุมมอง อันนึงนะครับชื่อตอนชื่อชื่อบทอันนี้ก็เรียกคำตอบของมุมมองก็หยิบมาแล้วก็มาคุยนะครับสัปดาห์นี้ขอขอจะอยู่กับเล่มนี้แล้วกันนะครับเพราะว่ามีหลายเรื่องที่น่าสนใจครับ โอเคครับแล้วเราพบกันในตอนถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.